สวัสดีค่ะทุกคน ไม่ได้เจอกันนานเลยเป็นยังไงบ้างคะ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตกิจกรรมให้ทุกคนดูกันนะคะ ทุกคนว่าช่วงนี้มีกิจกรรมอะไรเข้ามาบ้างนะคะ ทุกคน กิจกรรมแรกก็จะเป็นกิจกรรมกางเกงยากุซ่านะคะ มาทั้งสีขาวแล้วก็สีดำนะคะทุกคน
สุ่ม ไอ ดี เก้า บาท versus เก้าสิบเก้า บาท เก้า บาทได้เกลือทุกคนไม่แนะนำเท่าไหร่ เก้าสิบเก้า บาทจะไม่มีเกลือ รอเติมของ มาดูกันจะได้ ไอ ดี อะไร ได้ซองอัพเวล เข้าเกมมาแล้วมีของจริงๆ เวลตันพร้อมท่าทางด้วย เว็บ Nooker -Zone รับเติมเพชรระบบอัตโนมัติ ใช้เพียง ยู ไอ ดี และมีรหัส Free Fire ขายด้วยตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักหมื่นแบบคุ้มๆ เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย
นี่สีขาวตัวนี้นะ ผู้ชายก็ใช้ สองร้อยเก้าสิบเก้า โทเค็นนะคะ ในการแลก อันนี้เป็นของผู้หญิงนะ แล้วก็จะมีของผู้ชายตัวนี้ด้วยนะ ของเก่านะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนของผู้ชายก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า โทเค็นนะคะ เป็นในส่วนของสีดำตัวนี้นะ อืม สวยนะทุกคนทำเป็นเล่น แล้วก็จะเป็นของผู้หญิงด้วยนะคะทุกคน อืมหนึ่งครั้งสิบห้าเพชรส่วนสิบครั้งนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบเพชรนั่นเองนะคะ ส่วนตัวคือเราคิดว่าของผู้ชายอันเนี้ยสีดำอ่ะทุกคนมันสวยกว่านะคะ แต่ก็แล้วแต่คนชอบอะแหละ วันนี้เราก็จะมาสุ่มให้ทุกคนดูกันนะ แต่ว่าจะสุ่มแค่แบบว่าห้ารอบพอนะคะทุกคน อืม รอบแรกมา ได้มาหนึ่งโทเค็นนะคะ แล้วก็ต่อไป โอเค rate drop นะคะ ในการออกโทเค็นก็ประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะมีสิบโผล่มาบ้างนะ แต่คงไม่เยอะนะคะทุกคน กิจกรรมนี้ก็คิดว่าน่าจะหมดเยอะอยู่นะคะ เพราะว่าสิบครั้งมาร้อยห้าสิบเพชรใช่ไหม เราสุ่มไปปุ๊บ สมมติว่าออกทีละเฉลี่ย อืม ถ้าเป็นยากูซ่าสีดำนะคะ คิดว่าน่าจะประมาณ สองพัน สองพัน กว่าเพชรก็น่าจะได้แล้วนะคะทุกคน ส่วนยากุซ่าสีขาวก็คิดว่า สองพัน ปลายๆนะคะ ไม่น่าจะเกินนี้นะ ประมาณ สองพันห้าร้อย สองพันเจ็ดร้อย อะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน โอเค ประมาณนี้นะคะ อืม มันก็ออกประมาณเนี้ย หนึ่งโทเค็น สามโทเค็น สี่โทเค็น อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แลกกล่อง skin ปืนมา ได้มาสามวันนะคะทุกคน กิจกรรมนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ไป เราไปดูกิจกรรมอื่นดีกว่า ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมโลหิตแห่งเงานะคะ อืม อ๋อ ก็คือเป็น น่าจะเป็น เอ่อ เป็นเอฟเฟกต์ของ skin skill ตัวละครนะคะ อืม อ๋อ ตอนแรกมันจะเป็นสีแดงใช่ไหม อืม แล้วก็จะมีชุดนี้นะคะ โอเค เราไปสุ่มกันดีกว่า ครั้งแรกก็ห้าเพชรนะคะทุกคน ของรางวัลก็ประมาณนี้นะคะ มีในส่วนของ เอ่อกล่องดวงใจตัวนี้นะคะ แล้วก็ เอ่อกระเป๋านะคะ เวลหนึ่งสองสามนะคะ ตัวละครแล้วก็ชุดนะคะ หมดตู้อันนี้ก็ประมาณ หนึ่งพันสามสิบเพชรนะคะ หมดตู้นะ หมดตู้นี้หนึ่งพันสามสิบเพชรได้ทั้งชุดตัวนี้แล้วก็ skin ใหม่นะคะ ได้หมดเลย โอเค ต่อไปยี่สิบห้าเพชรนะคะไป ชุดออกไหม ได้มาเป็นกระเป๋านะคะ กระเป๋าตัวนี้ก็เทอยู่ก็เทอยู่นะ <laughs> ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของท่าเปิดตัวนะคะทุกคน ตัวนี้เลยนะคะ เป็นแบบว่าเดินพรมแดงอะไรอย่างนี้ เป็นแบบดาราท่านหนึ่ง แล้วก็จะเป็นชุดนะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งโวยนะ เรื่องการโหลดแพ็กเกจอะมีคนมาคอมเมนต์ว่าขัดใจเรื่องนี้นะคะ ขออภัยด้วยนะคะ ทุกคนเราลืมนะคะ โอเค อันนี้เป็นชุดผู้หญิงนะคะ ตัวใหม่นั่นเอง โอเค เราจะมาเอาของออกกันดีกว่านะคะทุกคน เฮ้ยเท่นะเนี่ยผ้าปิดตา มาทุกคนเราจะเอาในส่วนของ ตัว ตัวไหนออกดี ก็แน่นอนเอาอันนี้ออกนะคะทุกคน แล้วก็ อันนี้ ไป ครั้งแรกก็เก้าเพชรนะคะ ทั้งหมดตู้ก็ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสองเพชรนะคะ ทุกคนหมดตู้เหมาตู้นั่นเองได้ทั้งท่าเปิดตัวแล้วก็ชุดนะคะ ครั้งแรกท่าเปิดตัวมันออกเลย ก็แย่แล้ว ก็เป็นได้เป็น skin รถสปอร์ตนะคะทุกคนอืมครั้งต่อไปสิบเก้าเพชรนะไป ชุดไหม ไหม ไม่ออกนะคะ ทุกคนได้มาเป็น skin ปืนเช่านะคะทุกคน อืม ครั้งต่อไปสี่สิบเก้าเพชรแล้วก็ต่อไปเรื่อยๆหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสองเพชรนะ ใครอยากได้ก็เหมาตู้หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสองเพชรนั่นเองนะคะทุกคน ต่อไปก็ต่อไปก็คือกิจกรรมนี้นะคะ อะไรอ่ะ skin ปืน เอ็ม พี ไฟว์ อ๋อ ทุกคนมันเป็น skin ปืนแบบว่าเก่านะคะทุกคน ใครที่ยังไม่มีก็ มาจัดกิจกรรมนี้ได้นะคะ ทุกคนคิดว่าคุ้มนะ เพราะว่า เราได้ในส่วนของ skin ปืนถาวรเลยนะคะทุกคน ครั้งแรกเจ็ดเพชรเหมาตู้ก็ เหมาตู้นะคะหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเพชรนะคะทุกคน ได้ในส่วนของ skin ปืน เอ็ม พี ไฟว์ ถาวรแล้วก็ชุดนะคะ skin ออก อืมไม่ออกนะคะทุกคน นึกว่าจะออกซะแล้ว คือเราจะมีบุญกับเขาบ้างปะ เราจะมีแบบว่า แต้มบุญไหม โอเค ครั้งนี้ได้มาเป็นระเบิดนะคะทุกคนก็โอเคนะ แต่ตู้นี้คุ้มนะคะสำหรับคนที่ไม่มี skin นี้นะ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพชรนะคะทุกคน อืม ไปจัดกันได้นะคะ โอเค ไม่น่ามีอะไรแล้วนะคะทุกคน ครบแล้วนะ แล้วก็เป็นกิจกรรมนี้นะคะ ทำภารกิจสะสมโทเค็นเพื่อมาแลกในส่วนของชุดตัวนี้นั่นเองนะ ใครยังไม่มีก็มาทำกิจกรรมเพื่อแลกได้นะคะ อืม โอเค ไม่น่ามีอะไรแล้วนะคะ ในส่วนของกิจกรรมนะคะทุกคน วันนี้ได้อะไรมาบ้างเอ่ย ถ้าจะไม่ผิดกระเป๋าใช่ไหม นี่ไง ได้มาเป็นกระเป๋าตัวนี้นะคะ สีม่วง สวยนะทุกคนว่าไป นี่ เป็นแบบเงาๆนะคะ แล้วก็จะเป็น skin รถสปอร์ตนั่นเองนะคะทุกคน โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะทุกคน ถ้าใครชอบนะก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รักทุกคนนะ มา